บรรยากาศในงานนะครับบรรยากาศในงานนะครับ วันนี้ขึ้นมาจาก อ่าเราขึ้นมาจากนะครับนะ ล่องเรือเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ จะมาเดินชิวๆสักหน่อยนะครับนะ วันนี้ก็จะมาหาอะไรรับประทานนะครับอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ ซึ่งก็ โอ้หลายที่นะครับบรรยากาศหลายที่อยู่นะครับนะ ตอนนี้กำลังมองหาอาหารอร่อยๆนะครับนะ ว่าจะมีอะไรให้ทานไหมนะครับ ซึ่งก็ มีข้าวจี่นะครับข้าวจี่นี่อร่อยนะครับนะ ชิ้นเท่าไหร่นี่ครับนี่
สิบบาทค่ะ
โอ้ข้าวจี่
ก้านเดียวอิ่มเลย
โอ้ โอ้มีของหลายอย่างนะครับมีของหลายอย่างนะครับนะ อันนี้ก็เป็นค่ำคืนนะครับแถว อ่า มีปลานะครับมีปลา ปลาเยอะๆเลยนะครับปลาเยอะๆเลย
เย้ สวัสดีเป็นทางการแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมนะฮะแล้วก็น้องภูนะเราสองคนนะวงซูมัสนะฮะอยู่ที่นี่ทุกค่ำคืนวันเสาร์โอ้โหหายไปหลายเสาร์
ดูว่าจะไปดูไอ อ่าน่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะครับอาจจะไปหากินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับนะ
กลับมา นะฮะสวัสดีสมาชิกใหม่แล้วก็ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็สมาชิกที่เคยมาแล้วก็เจอกับเราสองคนอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณมากนะฮะเจอกันแบบนี้ได้นะฮะ
นี่ครับในพญาสันตะนะครับนะ
เวลาดีหนึ่งทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบกันสามารถติดตามผลงานของพวกเราสองคนได้ทาง Facebook Fanpage วงโซมัสนะครับหรือว่า search ใน Google เจอเลยทุกช่องทางยกเว้นทางธรรมชาติ <laughs> อ่าช่วงนี้อยากจะฟังเพลงอะไรแนะนำกันเข้ามาได้เดี๋ยวเล่นได้จัดให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ไปกันเรื่อยๆนะเพลงเก่าเพลงใหม่เพลงไทยเพลงเทศลองขอเข้ามาก่อนเดี๋ยวเล่นไม่ได้เดี๋ยวเปิด YouTube ให้ฟังกันก็เป็นคนไปนะครับผม ช่วงนี้ เล่นเพลง สบายๆนะครับเพลงสุนทรียะในการรับ
ยามค่ำคืนนะครับที่นครพนมนะครับนะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ใจก็อยากทานไอ้
รับก่อนนะจ๊ะหนึ่งใบสองใบมีจ้า ได้เท่าไรถามได้นะพี่เด้อ
กำลังดูครับกำลังดู
มีจ้า
กำลังดูกำลังดู โอ้มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ กำลังดูอยู่ครับ อืม ใบละเท่าไหร่ เอาเอาสองอัน เอาสองอันนั่นแหละสองใบเนี่ยเอาไว้ ได้แล้วนะครับ ได้รางวัลแล้ว